นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าพี่เนทวันนี้มาร่วมงาน Johnnie Walker ค่ะ
ครับผม ก็จริงๆจะบอกว่าวันนี้ก็เหมือนกับว่าได้มาเป็นตัวแทน congratulation นะครับผมก็จะบอกว่ายินดีด้วย เพราะว่าจริงๆแอบแอบเห็นมาว่าแบบพี่เขาได้ co co การออกแบบเหมือนกับเป็น represent การเป็นความไทยเป็นไทยมากขึ้นครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบจริง ๆ ก็อยากแอบประมูลเหมือนกันนะครับ
เอ่อ
<laughs> แต่ว่าต้องหนึ่งทุ่มใช่ไหมครับผมใช่ เพราะว่าจริงๆ
เอ่อ
แต่ค่อนข้างน่าจะสูงอยู่ราคา
สักเท่าไหร่ดี
เห็นพี่เขากระซิบมาบอกว่าเริ่มต้นที่ห้าหมื่นผมก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมไปทำงานต่อดีกว่า
อย่างนั้นเลยเหรอไม่พี่เนทไม่ลองสักหน่อยลองดู
ครับผมเพราะว่า ไม่ไม่เป็นไรครับเพราะช่วงนี้เก็บเงินสร้างห้องแมวอยู่ครับผมใช่ครับ
เออ เก็บเงินสร้างห้องแมวรู้ว่าเก็บเงินจะไปขอใคร
ไม่ครับยังครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องเก็บเงินเพื่อที่จะเลี้ยงแมวแล้วก็ให้คนนั้นมาช่วยเลี้ยงด้วยครับผม
อ๋ออ่ะอ่ะให้พี่เนทอวยพรให้
ครับ
Johnnie Walker หน่อยค่ะครบรอบร้อยปีในไทย
ครับผม ครับผมก็ขออวยพรให้ Johnnie Walker นะครับผมก็ร้อยปีแล้วจริงๆจะบอกว่าเราก็เห็นตั้งแต่เด็กตั้งแต่ครับผมเพราะว่าเราด้วยความที่เราเราโตมาแล้วเราก็เคยเห็นแบรนด์นี้มาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกว่ายินดีด้วยนะครับผมร้อยปีแล้วก็ขอให้อยู่คู่กับประเทศไทยอยู่กับคนไทยไปเรื่อยๆนะครับผมร้อยปีสองร้อยปีไปเรื่อยๆจนเรื่อยๆเลยครับผมขายดิบขายดีด้วยนะครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
โปรเจกต์ห้องแมว
โปรเจกต์ห้องแมวเหรอครับโปรเจกต์ห้องแมวจริงๆตอนนี้ถึงขั้นใกล้เสร็จแล้วครับผมกั้นกั้นแมวอยู่ครับก็คือกั้นห้องแมวระหว่างห้องแมวกับห้องครัวแล้วเสร็จแล้วครับผมเหลือเตรียมเฟอร์นิเจอร์เข้าไปครับผม
เราทุ่มงบไปเท่าไหร่แล้วพี่เนท
จริงๆก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าแอบกระซิบขอพ่อแม่ด้วยว่าว่าเฮ้ยแม่กับพ่อครับช่วยแบบช่วยสมทบทุนให้กับชูชูดอลล่าหน่อยใช่ครับ
ได้ได้สมทบทุนมาเยอะไหม
ได้เยอะเลยครับผมเพราะว่าจริงๆพ่อกับแม่ก็เอ็นดูชูชูดอลล่าด้วยแล้วก็เขาก็อยากให้ห้องเราไม่ค่อยมีขนแมวด้วยครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมก็แพ้แพ้ขนแมวเหมือนกันครับผม
แพ้แต่ก็รักเนอะ
รักครับผมแพ้ก็รักพร้อมสู้ตลอดครับผม
เออ อ่าเรียกได้ว่าเดี๋ยวเราแบบเราคุณจะมีการทำ vlog เปิดห้องแมวโชว์เป็นแฟนไหม
เอ่อมีครับมีมีแน่นอนเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นเพราะว่าผมก็ถ้าห้องแมวเสร็จก็ผมก็อาจจะแบบไปไลฟ์โชว์บ้างหรือว่าไปถ่ายรูปให้พี่ได้เห็นแน่นอนครับผมเพราะว่าอีกหน่อยแมวจะอยู่ในห้องนั้นแหละครับผมแต่ก็เอาออกมาด้วยใช่ครับผม
อ่าล่าสุดเพิ่งกลับมาจากไปทริปทำบุญมา
ใช่ครับผม ก็จริงๆทริปทำบุญนะจริงๆเป็นของที่บ้านครับผมเพราะว่าจริงๆที่บ้านจะทำแบบนั้นทุกปีครับผมเพราะว่าจริงๆเป็นวันอ่าสวรรคตของพระนารายณ์ครับผมแล้วก็ที่บ้านก็ผูกพันกับสถานที่นั้นตั้งแต่น้องน้องชายเด็กครับผมก็เลยรู้สึกว่าทำพิธีตลอดทุกปีก็เลยรู้สึกว่าพ่อแม่ก็ชวนชวนผมตั้งแต่เด็กเอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่ตอนอยู่เข้าดูมันดิแล้วนะครับเหมือนกับอยากให้แบบเออพี่ๆในดูมันดิไปด้วยอย่างงี้แต่ว่าคิวค่อนข้างยากก็เลยรู้สึกว่าโอเคปีนี้เราว่างเราก็เลยรู้สึกว่าชวนน้องเจเจแล้วก็พี่พี่แต่งหน้าทำผมแล้วก็ เอ อาร์ ไปครับผมใช่
อ๋อแล้วทำไมมันมีน้องเจเจแล้วแบบ
ก็เพราะว่า
สะดุดเลยเหรอ
ไม่คือจริงๆอ่ะเจเจอ่ะคือเหมือนกับอยู่กับผมตั้งแต่ตอนวันเกิดแล้วครับผมก่อนวันเกิดแล้วช่วงตอนที่ผม ถ่ายไวเป้งอะไรทีนี้น้องก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันที่เจ็ดแปดเก้าแล้วก็ไปลพบุรีด้วยกันใช่ครับผมไปทำบุญด้วยกันเพราะว่าเรามีเวิร์กช็อปด้วยกันด้วยครับผม
อืม เป็นยังไงบ้างคะไปทำบุญมีทริปรอบนี้มีน้อง
ครับผมจริงๆก็
ไปด้วย
แอบแอบเขินเพราะว่าจริงๆเราก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนกับพ่อแม่แล้วก็มีคนนอกมาด้วยอย่างเช่นน้องเจเจหรือว่าพี่เคอร์พี่กี้พี่กิ่งเงี้ยครับผมเราก็รู้สึกว่าเราก็ แนะนำตัวลำบากเราก็ไม่ไม่ชินเออ
แนะนำว่าไงอ่ะ
แนะนำว่าเออนี่น้องเจเจนะครับอย่างงี้แล้วก็พี่กี้พี่กิ่งพี่เคอร์อย่างงี้ต้องพ่วงคนอื่นไปด้วยเขินครับ
ทำไมเราถึงต้องพ่วงคนอื่น
เพราะอยากให้ทุกคนได้ไปทำบุญด้วยกันไงครับอ่า
อ๋อ
ใช่ครับผมแต่แต่ enjoy ครับผมเพราะว่าจริงๆวันเกิดปีนี้ก็คือมีความสุขมากครับผม
แต่เห็นในโซเชียลนี่คือพี่สามคนอยู่ห่างๆตลอด
อยู่ห่างๆเพราะว่าเขาก็แบบเขาก็เหมือนกับไปไปเป็นเพื่อนแล้วกันไปไปทำบุญเพื่อนครับผม
แต่ว่าน้องเนี่ยอยู่กับคุณตลอด
น้องก็คือเอาจริงๆตัวผมกับน้องก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าคือจริงๆเราก็ concern ว่าแบบเอ้ยคนจะมองยังไงอย่างงี้ใช่ครับผมใช่จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเราก็เราก็ไปไปทำบุญปกติอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับผม
อ่ะเห็นพี่เนทพูดเรื่องเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปมันไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆเวิร์กช็อปตัวนี้ยังเป็นเวิร์กช็อปของการแสดงปกติครับผมยังไม่ถึงขั้นเป็นเวิร์กช็อปของพบเธอครับผมเป็นการที่อ่า up skill
ปรับจูนเข้าหากันด้วยหรือเปล่า
ใช่ปรับจูนเข้าหากันอย่างเช่นตัวผมเองกับน้องเจเจด้วยความอ่า ความการแสดงยังไงเพราะว่าจริงๆตัวผมกับเจเจยังไม่เคยร่วมแสดงด้วยกันครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนเวิร์กช็อปจริงๆไม่ใช่พี่ๆคนอื่นด้วยตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมเพราะว่ามี gen สี่ gen สามด้วยครับผมที่เหมือนกับ มาเหมือนกับมาทำความรู้จักก็มาเรียน acting ด้วยกันครับผม
เรียกว่าน้องพี่เดนนี่แบบว่าได้คลุกคลีกับน้องๆ gen สามเยอะมากเลยหรือเปล่า
จริงๆใช่ครับผมด้วยความที่ผมเป็นคนที่สนิทกับคนง่ายด้วยครับผมแล้วก็เราก็เอ็นดูทั้ง gen สาม gen สี่ด้วยครับผมเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนที่ แคร์คนที่มาใหม่เพราะเราไม่รู้ว่าแบบน้องเขาจะมีเพื่อนไหมหรืออย่างเงี้ยครับผมใช่แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องแคร์อีกคนนึงมากกว่าอยู่แล้วครับผม
คนหนึ่งคือหมายถึงใคร
พี่ไงครับ
อ๋อโอ้ยพี่เกี่ยวอะไรด้วยพี่ไม่เกี่ยวไง
ไม่เพราะจริงๆเราก็ต้องแคร์เขาเป็นพิเศษเพราะว่าด้วยความที่เขาก็เป็นเด็กใหม่ gen สี่ใช่ไหมครับผมเราก็รู้สึกว่าการปรับตัวอย่างงี้มันอาจจะยากยากนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเออแบบคอยคอย support ก็ take care เขาอยู่ครับผม
อ่าล่าสุดก็วันเกิดน้องคุณก็ไปอยู่ร่วมด้วย
ใช่เอาจริงๆป่ะครับจริงๆตอนแรกอ่ะเราอ่ะอยากไปอยู่แล้ววันเกิดน้องที่ผ่านมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็อยากไปแบบเออ support น้องอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่า จะไปได้ไหมเพราะเราก็เกรงใจทั้งแบบแฟนคลับน้องก็ เอ่อ คนอื่นๆด้วยอย่างเช่นพี่เคอร์ไปวันนั้นพี่เคอร์ไปเราก็แบบกลัวแบบกลัวพี่เคอร์ว่าแบบเออแบบ วันเกิดน้องจะไปทำไมอย่างเงี้ยพอแบบคุยๆแล้วพี่เคอร์บอกเฮ้ยไปได้ดิไปเซอร์ไพรส์น้องอย่างเงี้ยผมก็ไปเลยครับผมวันนั้นก็ไปแบบเซอร์เซอร์ไม่ได้แบบเซอร์เซอร์เลยครับผมไม่ไม่ได้แต่งหน้าทำผมอะไรเบา
แล้วได้มีของขวัญพิเศษอะไรให้ไหม
ๆผมให้ของขวัญเป็นเสื้อครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า เออเราด้วยความที่เราเพิ่งรู้จักกันแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าน้องอยากได้อะไรแล้วก็รู้สึกว่าเสื้อเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่สิ่งที่น้องได้ใส่มากที่สุดครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นแบบพวกแบบราคาแพงอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ายังยังยังไม่ได้อยากที่จะให้อยากให้อะไรที่แบบเรารู้สึกว่าแบบน้องจับต้องได้เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราให้สิ่งที่แบบโอ๊ยมันดูมีมูลค่าอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าน้องอาจจะแบบแบบเกรงใจครับผมใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าค่อยๆให้สิ่งที่แบบเออจับจับต้องได้ดีกว่าครับผม
แล้วว่าเขาก็ได้ใช้ด้วย
ใช่ครับผม
อะอย่างพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับผมจริง
วันเกิดเราใช่ไหมคะอย่างนี้ต้อง Happy Birthday หรือเปล่า
เอาจริงๆ เอาจริงๆมันเกิดมามามาแล
จริงๆวันเกิดผ่านไปแล้วเมื่อวันที่แปดแต่ว่าพรุ่งนี้จะแบบได้ไปทำ
้วครับผม <laughs> ใช่ครับพรุ่ง
กิจกรรมกับแฟน
ใช่พรุ่งนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกับพี่แฟนคลับครับผมเพราะว่าจริงๆวันนี้ตอนเช้าผมก็ไปไปไปซื้อของมาครับผมไปซื้อของเตรียมเตรียมของมาแล้วแล้วก็ส่งไปให้ทางมูลนิธิเรียบร้อยแล้วครับผมก็พรุ่งนี้เรียนเชิญนะครับผมก็ใครที่สะดวกหรือว่างหรืออยู่แถวนั้นก็มาหาในกันได้นะครับผมที่ปากเกร็ดครับผมแต่ว่าสถานที่ไหนก็ฝากไป
ๆติดตามในดูมันดี
ติดตามนะครับผมใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆนั่นแหละครับผมก็อยากไปให้อยากอยากให้ทุกคนได้มาแล้วก็ร่วมบริจาคกันครับผมใช่ตอนนี้ก็ยังรับเงินบริจาคอยู่นะครับผมก็ก็ทยอยซื้อของแล้วก็มีไอติมด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเตรียมไอติมแล้วก็กับข้าวให้พี่ๆทุกคนด้วยครับผมเพราะกลัวหิวใช่ครับผม
เรียกได้ว่าคราวนี้ก็เรียกได้ว่าทำบุญใหญ่เลยหรือเปล่า
จริงๆก็ทำบุญใหญ่ครับผมเพราะว่าจริงๆวันเกิดด้วยครับผมแต่จริงๆเป็นคนที่ทำบุญเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมใช่แต่ว่าครั้งนี้ก็จริงๆเลือกนานเพราะว่าปีที่แล้วเป็นที่วัดครับผมปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจัดที่แบบค่อนข้างที่จะแตกต่างนิดนึงใช่ครับ
คาดหวังไหมว่าพรุ่งนี้จะมีใครมา Happy Birthday เราบ้าง
จริงๆไม่ได้คาดหวังครับผมเพราะว่าคุยกับน้องแล้วน้องมี
พี่หมายถึงยิมอ่ะจะมา
อ๋อ
<laughs> หยอกเล่นพี่เนี่ย
เอ๊ะ ยิมเหรอไม่ไม่เอ๊ะยิมเขาไปเขาเขาไปญี่ปุ่น
เออ
อ๋อแต่ว่าส่วนน้องคนนั้นน้องเจเจอ่ะคือคุยกันอยู่แล้วเพราะน้องเอาจริงๆน้องก็คงแบบกลัวว่าผมคิดมากแหละเพราะว่าน้องก็ถามว่าแบบเออพี่เนทผมอะงานพี่กี่โมงอะไรอย่างงี้เพราะว่าผมว่ามีถ่ายซีรีส์อย่างเงี้ยนี่ก็บอกเออเวลานี้นะแต่น้องก็ติดถ่ายซีรีส์ของอีกเรื่องหนึ่งอยู่ครับผมก็เลยบอกไม่เป็นไรครับผมใช่เพราะว่าเอาจริงๆเราเพิ่งแยกกันวันนี้เองเพราะว่าเหมือนกับต่างคนต่างแบบ
อันนี้คือเล่าให้ฟังหรือว่าขิงให้ฟังพี่เนี่ย
ทำธุระอะไรเงี้ย ถ้าอยากถ้าถามอีกก็ขิงให้ฟังก็ได้ครับผมว่าอยู่ด้วยกันหลายวันติดแล้วครับผมใช่
เออโอเค
ใช่ครับผม
คาดหวังไหมว่าแบบเราจะได้ของขวัญวันเกิดจากเขาว่า
จริงๆเอาจริงๆตอนแรกคาดหวังแต่พอได้ของขวัญแล้วคือไม่คาดหวังแล้วครับผม
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์กับเอเลี่ยนอันนั้นคือของขวัญพี่
ได้
อันนั้นคือของขวัญคือที่ที่น้องไข่ลงอันนั้นคือของขวัญคือด้วยความที่เอาจริงๆผมก็ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่น้องเซอร์ไพรส์ที่กองมันก็มันก็เซอร์ไพรส์สำหรับผมแล้วแล้วก็การที่น้องเหมือนกับไปเก็บโปรเจกต์ให้อย่างเงี้ยแล้วก็วันเกิดก็น้องก็เซอร์ไพรส์เป็นของขวัญตุ๊กตาอะไรมันเป็นเสื้อเสื้อไดโนเสาร์กับเอเลี่ยนอย่างเงี้ยอืมก็ความความน้องครับผมแต่ก็โอเคเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำอะไรเป็นอย่างนั้นมาก่อนแล้วก็พอไม่ทำก็กลัวแบบเฮ้ยเดี๋ยวน้องงอนอีกอ่ะก็ใส่เป็นเพื่อนแล้วจะบอกว่าชุดนั้นใส่ยากมาก
อ่า
ใช่ก็แบบให้ ให้น้องน้องชายมาช่วยด้วยมาช่วยแต่งแล้วก็มีเจเจใส่เป็นเพื่อนครับผม
อ๋อเป็นยังไงบ้างใส่แล้ว
ก็ตามนั้นเลยครับผมเหมือนเหมือนอารมณ์แบบ ก็คงน่ารักนะครับผมตามภาษาน้อง
เขาอาจจะมองว่าเราน่ารักไงเลยอยากให้เราแบบว่าน่ารักไปกับเขา
อืม ก็คงอย่างนั้นปีหน้าเดี๋ยวเจอเลยของขวัญน่ารักไม่แพ้กันแน่นอนอืม
เออ
ครับ
อ่าแล้วเราเนี่ยจะได้แบบว่าเริ่มเห็นความคืบหน้าของเธอเมื่อไหร่
พบเธอเมื่อไหร่จริงๆต้องบอกว่าพบเธอค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันยากในที่นี้ทุกคนก็น่าจะลุ้นคู่รองเหมือนกันตัวผมเองก็ลุ้นเหมือนกันแล้วก็ยังอยู่ในการเจรจาอยู่ครับผมแล้วก็จริงๆโปรเจกต์ยังไงก็ปีหน้าแน่นอนครับผมแล้วก็แต่การเวิร์กช็อปเราก็อย่างที่บอกครับผมตัวผมเองก็ตัวน้องเองก็มีการเวิร์กช็อป acting โดยโดยรวมก่อนเหมือนกับปรับพื้นฐานแล้วก็ตัวผมเองกับตัวน้องเองก็ตามเก็บเอ่อหนังผลงานที่ที่ที่ทำอยู่ครับผมแล้วก็โปรเจกต์พบเธอจริงๆน่าจะปีหน้าแล้วก็รอลุ้นกันว่าคู่รองจะเป็นใครครับผมส่วนเวิร์กช็อปก็อย่างที่บอกก็น่าจะ เร็วๆนี้แหละครับผมสำหรับพบเธอครับผม
เอาไว้เป้งเมื่อไหร่จะได้ดู
ไวเป้งตามที่พี่พศบอกก็น่าจะสามสิบเอ็ดตุลาครับผมใช่คงไม่น่าเปลี่ยนแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้พี่พศเร่งเร่งถ่ายให้จบแล้วใช่ครับผม
เรียกว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูไวเป้งก่อนเนอะแล้วก็พบเธอรอลุ้นกัน
ใช่ครับผมจริงๆจะได้ดู Zomvivor แล้วก็ไวเป้งก่อนแน่นอนครับผมใช่ครับผม
โอเคขอบคุณพี่เรนมากค่ะอาอินเสิร์ตก่อน
ขอบคุณครับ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  ครับผม